อันนี้ก็มาเป็นฝากให้นะคะ ให้เป็นคติเตือนใจว่าการที่เราถ้าเราอยากให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ควรให้เกียรติเขา นะคะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมเด็กๆถึงไม่ชอบคุณ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้ นะคะ ต่อหน้าสาธารณะคุณอาจจะดูเหมือนผู้ใหญ่ใจดี วางมาดเป็น ผู้สูงวัย ผู้มีประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าลับหลังแล้วคุณแบบงองแงงอ่ะ คือ เด็กก็ไม่เคารพค่ะ ต่อให้คนคนนั้นอายุแค่ อาจจะเท่ากับคุณหรือว่าโตกว่าคุณหน่อยไม่กี่ปี คุณก็สามารถยกมือไหว้ได้ ถ้าคนคนนั้นมีเกียรติ ให้เคารพ นะคะ มีความแบบเป็นคนจิตใจดี อย่าง coach ก็มีผู้ใหญ่ที่มีบุญคุณหลายท่านนะคะ ที่อยู่เมื่อก่อนนะคะ ที่ทำงานเนี่ย เพราะฉะนั้น คนไหนที่เคารพก็คือยังเคารพอยู่ แม้กระทั่งเรา move แล้วเนี่ยค่ะ เราออกมาแล้วก็เคารพเหมือนเดิมนะ ให้เกียรติเหมือนเดิมค่ะนะคะ เจอที่ไหนก็ต้องถ้าเขาเห็นเรา เราก็ ต้องเข้าไปหวัด เข้าไปไหว้ เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่า ความดีก็คือความดีค่ะ มันไม่ได้หายไปตามกาลเวลา คนไหนเคยช่วยเหลือเรา คนไหนเคย support คนไหนเคยป้อนงาน คนไหนเคย ให้ความเอ็นดูเรานะคะ ก็คือยังเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพอยู่ในใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เป็นคนไม่ลืมบุญคุณแน่นอนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ต้องทดแทนเหมือนกันนะคะ ญาติพี่น้องก็เหมือนกัน คนไหนมีบุญคุณ กับเราเราจำได้ คนไหนช่วยเหลือเราเราจำได้ มันถึงเวลาเมื่อไหร่เราก็จะตอบแทน มีโอกาสตอบแทน ไม่เคยสอนลูกหลานให้อกตัญญูหรืออะไร นะคะ แต่คนคนไหนที่นอกจากไม่มีบุญคุณด้วยแล้ว <laughs> ยัง จะคอยที่จะให้เราเหยียบเราให้จมดินหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าให้เกียรติ ไม่น่าให้ความเคารพนานไปแค่ไหนมันก็ได้แค่ พูดถึงในทางที่แย่นะคะ แต่เราก็ไม่ถือพูดถึงดีกว่านะคะ ก็พูดถึงได้แค่โมเมนต์แค่นี้นิดๆเดียวนะคะ ดีกว่านะคะ ให้เขา คือคนบางคนเขาไม่ยอมรับหรอก เขาก็คิดว่าเขาถูกทุกคนมนุษย์เป็นแบบนี้ทุกคนจะคิดว่าตัวเองมีโมเมนต์ที่แบบเอ้ยถูกต้องแล้ว เด็กไม่ดี แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ดีก็จะไม่ใส่ร้ายเด็ก นะคะ ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง นะ ไม่โยนความผิดให้เด็ก นะ แล้วเอาแต่อวยแต่ลูกน้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ดูไม่ยุติธรรมสำหรับ คนที่เขาไม่พูดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้ นะคะและคนที่เขา ไม่โต้ตอบก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคือคนโง่ เสมอไป เนาะ ก็จำไว้เขาฉลาดกว่าคุณมากมายแต่เขาไม่อยากจะเสียเวลา ไปทำอะไรคือเหมือนกับว่าเขาทำสมมุติว่ามีคนทำอะไรกับคุณงี่เง่างี่เง่ามาสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ เป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณก็ได้แต่แบบอึ้งว่าอูตายแล้วเขาอายุขนาดนี้เขายังคิดได้แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณเห็นแล้วคุณก็รู้สึก เขาเรียกอะไรนะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึกแบบประหลาดใจปนเอ๊ะเอ๊ะหรือไม่ก็อาจจะพูดด้วยความแบบว่า รู้สึกโอ้มัน ดูไม่อิจฉาในความสุขสบายของเขาหรอกนะคะดูรู้สึกว่า แบบ ถึงว่าอะไรเงี้ยถึงไม่มีคนรักอะไรเงี้ย ถึงมีคนชังเยอะกว่าคนรักอะไรมันก็ไม่แปลกไม่น่าแปลกใจอะไรเงี้ย นะคะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะผลของการกระทำมันจะสะท้อนให้เห็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าดีแต่ว่าพูดแต่การกระทำเราต้องเป็นแบบนั้นด้วยเป็นในทิศทางนั้นด้วยนะคะไม่งั้นก็เหมือนคนตอแหลคือพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง นะคะ อย่างถ้า coach บอกว่า coach ไม่ชอบใครนะคะก็บอกไปเลยว่าไม่ชอบคนนี้ก็คือไม่ชอบคนนี้การทำตัวจะไปจี้จ้าจี้จ้าหวานแหววกับคนนี้ก็คงไม่ใช่เราไม่ฝืนตัวเองเราไม่ฝืนแต่ถามว่าให้อยู่ร่วมกับคนแบบนี้ได้ไหมได้นะ